มา สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพัชราพิมพ์พลเพชรนอกค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายชยพล นุ่มสำโรงครับ วันนี้เราจะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็คือหนองบัว เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่อยู่บริเวณที่ทำการหนองบัวลำภู
มองกล้องด้วยไหม
มีน้ำขังตลอดปี เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในยามเย็นของชาวหนองบัวลำภู ด้านหลังของหนองบัวจะมองเห็นแนวเขา เอ้ย จะมองเห็นแนวเขาภูพานคำทอดยาวดูสวยงาม
จะถือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นหัวใจสำคัญของจังหวัดหนองบัวลำภูเลยก็ว่าได้นะคะ แค่ชื่อจังหวัดก็สามารถบรรยายจนเห็นเป็นภาพได้แล้วว่าจังหวัดแห่งนี้ต้องเป็น ต้องเป็นจังหวัดที่มีหนองน้ำเป็นสถานที่สัญลักษณ์ประจำจังหวัดที่มีวิวทิวทัศน์ที่น่าหลงใหลเป็นแน่แท้ ดังนั้นเมื่อได้ไปหนองบัวลำภูก็ต้องไปเยือนสวนสาธารณะหนองบัวอันเป็นหนองน้ำแห่งจังหวัด สวนสาธารณะหนองบัวเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่อยู่บริเวณหน้าว่าที่อำเภอหนองบัวลำภู มีน้ำขังตลอดปี ซึ่งบริเวณหนองน้ำแห่ง ซึ่งบริเวณหนองน้ำแห่งนี้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในยามเย็นของชาวหนองบัวลำภู ด้านหลังของหนองบัวจะมองเห็นแนวแนวภูพานคำทอดยาวดูสวยงาม ที่สามารถมาเดินเล่นชมวิวทิวทัศน์และดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติโดยรอบได้ทั้งในตอนเช้าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเวลาเย็นที่ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้า ซึ่งนับว่าเป็นภาพบรรยากาศที่งดงามน่าจดจำอันเป็นสิ่งที่บรรดานักเก็บภาพจะต้องไม่พลาดที่จะบันทึกความทรงจำนี้ไว้ เมื่อมองไปทางด้านตะวันตกจะเห็นหอจะเห็นหอสองนาง ซึ่งชาวหนองบัวลำภูเชื่อว่าสองนางเป็นหลานสาวฝาแฝดของพระวอพระตาผู้ก่อตั้งเมืองหนองบัวลำภู ชื่อคำศรีและคำใสมีหน้าที่เฝ้าค้องยักษ์ที่ได้จากที่ได้มาจากนครเวียงจันทน์ไม่ให้ใครขโมยเอาไป นอกจากนี้ในบริเวณไม่ไกลจากหนองบัวแห่งนี้ ยังมีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งไว้เพื่ออนุรักษ์เอ้ยอนุสรณ์สถานให้รำลึกว่าครั้งหนึ่งดินแดนหนองบัวลำภูแห่งนี้ เคยเป็นดินแดนที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ที่ครั้งหนึ่งสมเด็จพระนเรศวรได้ยกทัพมาที่แห่งนี้ วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ